ครับเมื่อเรานวดเสร็จใหม่ๆแป้งเขาจะประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้อย่าตกใจไปนะครับคือดีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาพลาสติก คลุมไว้อย่าให้โดนอากาศนะครับถ้าโดนลมแล้วเขาแห้งแล้วเขาจะไม่สวยนะทอดออกมาก็จะไม่สวยประมาณนี้นะครับนี่เลยครับโอเค พักไว้ก่อนนะฮะพักไว้ประมาณสักชั่วโมง แล้วมาดูหลังจากพักว่าเป็นไงตามดูเลยครับ ครับเมื่อเราพักไว้แล้ว1ชั่วโมงแป้งเขาจะเนียนขึ้นนะจากเมื่อกี้นี่แป้งเขาจะดูคุกๆขะเมื่อเชื้อเราเริ่มทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะเนียนประมาณนี้ไม่ต้องตกใจว่ามันไม่ฟูไม่พอง เพราะปังโกเนี่ยถ้าพองขณะที่นวดเนี่ยแสดงว่าทอดแล้วจะไม่พองแต่ถ้าเกิดมันไม่พองอย่างเงี้ยทอดแล้วจะพอง หลายคนถามผมว่า ถ้าไม่เห็นมันมีอาการอะไรเกิดขึ้นเลยทอดออกมา ก่อนทอดนวดแล้วไม่เห็นฟูไม่เห็นพอง อย่าตกใจไปนะครับไม่พองก็ดีแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะพองครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการแบแป้งที่ถูกต้องให้ดู นะครับ อย่างเงี้ยฮะ ถูกต้องละแป้ง หนาประมาณสักครึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทอดกันให้ดูเลย นะครับโอ้น้ำมันมัน ตอนนี้น้ำมัน <laughs> มันไม่ดำนะฮะแต่ก้นมันดำนิดนึง ครับอย่าให้โดนลมนะฮะไม่ดี เราควรจะเอาพลาสติกคลุมไว้ ตลอด นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะทอดปังโก ให้ดูนิดนึง ไม่เป็นไรน้ำมันดำหน่อยก็ช่างมัน จริงๆน้ำมันไม่ดำนะแต่ก้นมันนะเป็นแป้งที่เราทอดแล้วมันไปลงตกตะกอน ครับตัดประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับแต่น้ำนะฮะน้ำเนี่ย น้ำที่ใช้เนี่ยมันต้อง ประมาณเว้นทางปลายไว้เว้นทางปลายไว้อย่าถ้าเกิดไม่เว้นเนี่ยมันติดกัน แล้วมันจะไม่สวยฮะ โอ้โหน่าจะเปลี่ยนน้ำมันนะเนี่ย เด็ด โอเคเข้ามาจริงๆจะเลิกร้านแล้วจะหยุดแล้วก็เลยมาเอาทำคลิปให้ดูอีกหน่อยเพราะปกติเราจะเปลี่ยนน้ำมันทุกวันอันนี้คือ เซตสุดท้ายที่ของวันนี้แล้ว ก็เลยออกมาประมาณว่ามันจะน้ำมันเขาเริ่มจะใกล้จะทิ้งแล้วแหละ วันนี้ ครับ นะฮะเนี่ยปังโกเขาก็จะพองสวย ออกมาต้องขนาดนี้นะครับจะกรอบนอกนุ่มในอร่อยรับรองอร่อยเวอร์นะครับ โอเค แม่ถ้ามีเดี๋ยวมีโอกาสไปเอาน้ำมันสวยๆ โอเคครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวคลิปต่อไปน้ำมันสวยกว่านี้วันคลิปนี้มันคือสุดท้ายจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำก็เอาสักหน่อยลูกค้าถามเยอะขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไป